เผยข้อมูล realme ยืนยันเปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูลใหม่ Note Series พร้อมลุยตลาดมากขึ้น ล่าสุดทางสกาลี CEO และผู้ร่วมก่อตั้ง realme ได้เผยสมาร์ทโฟนตระกูลใหม่ Note Series เพื่อเข้ามาลุยตลาดให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ในหลาย segment มากขึ้นด้วยครับ และทางฟรานซิสวอง CEO ของ realme ฝั่งยุโรป ก็ได้เผยว่า realme Note Series จะมาพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีนี้ ซึ่งรายละเอียดมีเพียงว่าตระกูลนี้จะเป็นรุ่นที่แยกออกมาจาก GT Number และ C Series ครับ แม้ว่าภาพ teaser ของตระกูลใหม่นี้จะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลย แต่คาดว่ารุ่นแรกจะเป็น realme Note 50 โมเดล RMX 3834 ที่ก่อนหน้านี้เคยผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทยแล้ว ทั้งยังทดสอบบน Geekbench แล้วเช่นกันครับ โดย Note 50 จะใช้ชิปประมวลผล Unisoc T612 ที่เป็นชิปที่ใช้ในรุ่นประหยัดมาก ๆ ที่มีความเร็ว clock 1.82 GHz รันบนระบบการ Android 13 ให้แรม6 GB อื่น ทางจอมหลุดอย่าง Paras Kalnani เผยว่ารุ่นนี้จะใช้หน้าจอ LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด HD+ มีกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหลังคู่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และ 0.8 ล้านพิกเซลครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,890 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 10 วัตต์ครับ